สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ SKRU Online Special ครับ การสร้างความรู้สึกที่ดีในการเรียนการสอน ระหว่างครูและนักศึกษา ถือเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียนนะครับ วันนี้นักศึกษานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์จากคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในเรื่องของหลักการใช้จิตวิทยาในการเรียนการสอน รวมไปถึงการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากรายการ CA News Update ครับ
ไปอบรมมาเป็นตัวแทนทำเรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับจิตปัญญาศึกษา มันจะเกี่ยวข้องกับเพราะการใคร่ครวญอย่ารีบด่วนตัดสิน ตอนหลังก็ทราบได้ว่าเราก็ผิดพลาดมาเยอะ
ค่ะ
ผิดพลาดเยอะเราด่วนตัดสินนักศึกษา กิจกรรมเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็คือว่ามันมีสองส่วนคือหนึ่งเรื่องของสัมพันธภาพสัมพันธภาพคือให้เขารู้สึกเข้ามาและเขารู้สึกปลอดภัยคำว่ารู้สึกปลอดภัยว่าเริ่มต้นคาบก็ไม่ด่านะยกเว้นอาจจะมีนักศึกษาที่มีพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางบ้างก็ต้องเตือนกันด้วยดีๆ
ค่ะ
ความสุขอะทุกคนต้องการความบรรยากาศที่เป็นความสุขถึงแม้จะเป็นการเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้อย่างมีความสุข
ค่ะ
อาจารย์ที่ดีคือถ้าใส่ใจไม่มีอะไรดีเท่ากับการใส่ใจต่อนักศึกษาแต่ละคน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CA New Update วันนี้อยู่กับดิฉันคโนไทยชัยยาว นักศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ การเรียนการสอนที่ดีนั้นนะคะ คือการสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองกับนักศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะ จากคณะครุศาสตร์นะคะ ซึ่งมีวิธีการสอนที่แปลกใหม่แล้วก็ สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านกันนะคะ ว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรในการสอน มีวิธีแก้ไขปัญหายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ Narong Kanchana ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับเช้าอันสดใสในวันนี้นะคะ อาจารย์คะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยหนูได้เห็นคลิปของอาจารย์นะคะ ซึ่งก็แชร์กันมาทาง Facebook นะคะ ก็เป็นการสอนที่แปลกใหม่มากๆ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษาแบบได้ทำ
ครับ
อะไรประมาณนี้ วันนี้ก็ขอมาสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงนะคะ ว่าแบบอาจารย์ มีจุดเริ่มต้นอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยค่ะอาจารย์ขาประเด็นแรกก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนจากแบบเดิมมาจนถึงการเรียนการสอนแบบนี้ค่ะ อาจารย์มีจุดเริ่มต้นจากอะไรคะ
จริงๆแล้วก็สอนแต่ไหนแต่ไรก็เน้นความสนุกสนาน
ค่ะ
ถ้าย้อนหลังไป สัก20 กว่าปีเนาะในตอนที่บรรจุที่นี่ใหม่ๆก็อาจจะ สอนประเภทว่าเน้นให้นักศึกษาได้ความรู้คือคาดหวังกับนักศึกษาเยอะว่าเธอต้องรู้นะ
ค่ะ
เธอต้องรู้เธอต้องรู้และเธอโดยส่วนใหญ่ต้องรู้ส่วนต้องทำได้นี่ก็มีบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ที่มีเพราะฉะนั้นก็เน้นว่าให้รู้พอให้รู้ก็คาดหวังก็จัดเต็มเลยก็คือนี่เคี่ยวเข็นสอบเคี่ยวเข็นสอบแบบนี้ฮะ สอนแล้วก็ค่อนข้างเข้มกับเรื่องการสอบโดยเฉพาะ บางเรื่องบางราวที่เราไม่ได้มีวัสดุอุปกรณ์สิ่งนั้นเราก็ให้ท่องจำนะอาจารย์ก็ให้ท่องจำ
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงนั้นก็เป็นบทเรียนที่จดจำเหมือนกันว่า นักศึกษาเครียดมากเครียดมากแล้วก็ เกิดความไม่พึงพอใจเราก็โมโหเพราะว่า ไม่ได้ตามที่คาดหวัง
ค่ะ
เราคาดหวังทุกคนอาจารย์ทุกคนเนี่ยอยากให้นักศึกษาเก่ง
อ่าค่ะ
แล้วก็ ทำอะไรได้ส่วนเรื่องนักศึกษาเป็นคนดีโอเคต้องการอยู่แล้วแต่เวลาสอนเนี่ยเรานักศึกษาเป็นคนดีนี่น่าจะประเด็นหลังๆแต่อยากให้นักศึกษาเก่งแล้วก็ทำได้
ได้อ่า ค่ะ
แล้วเหมือนกับเป็นความสำเร็จของอาจารย์นะ
ค่ะ
ถ้าทำให้นักศึกษาเก่งได้เนี่ยประมาณนั้น ถามว่าเปลี่ยนก็ตอนมาอยู่คณะครุศาสตร์เนาะ
อ่า
ก็มีเปลี่ยนบ้างเราต้องศึกษาแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคนิควิธีการโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบที่สนุกสนานเพราะนั้นก็จะมีพยายามหาเกมหาเพลงหาเล่าเรื่องนะหรือว่าให้นักศึกษาแสดงบทบาทสมมุติอันนี้มันสีสันนะมันสีสันเราชอบแบบนี้เหมือนเราชอบดูโทรทัศน์เราชอบฟังเพลงประมาณนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
จะถามว่าถ้าเปลี่ยนจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของจิตใจ
ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
เกิดก็คือว่า ไปอบรมมาไปเป็นตัวแทนช่วงนั้นก็ไม่มีใครอาสาที่จะไปทำเรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับจิตปัญญาศึกษาฟังชื่ออาจจะดูแปลกหรือบางที่เขาเรียกจิตตศึกษา
ค่ะ
ภาษาอังกฤษcontemplative education มันจะเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกการใคร่ครวญอย่ารีบด่วนตัดสิน อย่ารีบด่วนตัดสินนะถ้าสรุปง่ายๆแบบนั้นให้ใคร่ครวญพิจารณาก่อนอย่ารีบด่วนตัดสินในเรื่องราวต่างๆที่เราเห็นนะหรือว่าพฤติกรรมของนักศึกษาที่เราเห็นอย่ารีบด่วนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนหลังก็ได้เรียนรู้ปั๊บเราก็ ทราบได้ว่าเราก็ผิดพลาดมาเยอะ
ค่ะ
ผิดพลาดเยอะเราด่วนตัดสินนักศึกษาปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะแต่มัน
มันน้อยลง
น้อยลงใช่ด่วนตัดสินว่าทำไมนะทำไมไม่ส่งทำไมไม่เจอตรงนี้ทำไมเรียกไม่มาทำไมติดต่อสื่อสารทางไลน์แล้วทำไมไม่ตอบอะไรบางทีเราด่วนตัดสินเยอะแล้วผลสุดท้ายก็คือรู้สึกเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่กับที่เราคิด
ค่ะ อืม ใช่
นี่ก็เลยแต่หลังก็เปลี่ยนแปลงมา ในเรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอารมณ์ความรู้สึกของนักศึกษาใส่ใจมากขึ้นกับเมื่อก่อนนี้ เนี่ยเฮดอย่างเดียวคือความรู้นักศึกษาต้องแล้วก็อย่างดีก็ทักษะต้องทำได้แต่เรื่องจิตใจนี่เราไม่ค่อยเกี่ยว
ค่ะ
นะเราไม่ค่อยใส่ใจว่าไม่ได้คำนึงถึงอารมณ์ความรู้สึกของนักศึกษามาก
ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งจากสอนแบบเดิมนะคะก็มาเขาเรียกว่าคิดถึง
ครับ อืม อืม
นักศึกษาว่านักศึกษาเป็นยังไง
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะคะอาจารย์คะประเด็นต่อไปค่ะอันนี้อยากรู้มากๆเลยนะคะคือการจัดแนวการเรียนการสอนของอาจารย์ค่ะว่าแบบมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ให้นักศึกษาได้ทำค่ะ
ครับ อืม จริงๆกิจกรรมเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็คือว่ามันมีสองส่วนคือหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของสัมพันธภาพ สัมพันธภาพคือให้เขารู้สึกเข้ามาแล้วเขารู้สึกปลอดภัยคำว่ารู้สึกปลอดภัยว่าอาจารย์จะไม่ด่าพูดง่ายๆเริ่มต้นคาบก็ไม่ด่า
ค่ะ
นะยกเว้นอาจจะมีนักศึกษาที่มีพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางบ้างอันนี้ใช้ก็ต้องเตือนกันด้วยดีๆพูดดีๆก่อน
ค่ะ พูดดีๆ
ไม่ด่าจะไม่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ด่าพูดง่ายๆว่าหนึ่งสัมพันธภาพต้องมาก่อน
ค่ะ
นะสัมพันธภาพต้องมาก่อนแล้วก็ อย่างที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของให้มันมีความสุขในการเรียนรู้ให้มีเสียงโอเคอาจจะบางครั้งเสียงดังไปนิดแต่เขารู้สึกเขามีความสุขอ่ะ ไม่เขาไม่ต้องกลัวอะไรที่จะพูดนะที่จะตอบหรือว่าที่จะไม่ต้องกลัวผิดที่จะตอบหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ลองผิดลองถูกแล้วก็บรรยากาศที่ว่าสีสันให้เขาได้หัวเราะให้เขาได้ยิ้มให้ได้ทำงานกลุ่มให้ทำร่วมกับเพื่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือชีวิต มีสีสัน
ใช่ค่ะ
ต้องแข่งก็ถ้าเดินผ่านบางห้องก็เหมือนกันของอาจารย์ก็มีเหมือนกันนะบางครั้ง ก็นักศึกษาจะใช้มือถือขณะที่อาจารย์หน้าห้องก็บรรยายไปเดินผ่านแล้วว่านะก็จะไม่ให้ทำแบบนั้นก็คือพยายามก็แข่งกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกันว่าเราต้องสอนให้น่าสนใจ
มือถือ อืม
ก็ต้องมีนั่นแหละมีได้พูดได้หัวเราะได้ยิ้มได้ทำกิจกรรม ได้คิด
ค่ะ
ต้องมีกิจกรรมไม่เน้นบรรยาย
อืม
ครับแล้วก็เรื่องสัมพันธภาพต้องมาก่อน นะ
ค่ะแล้วทีนี้กิจกรรมในการเรียนการสอนอาจารย์ยกตัวอย่างหน่อยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้ถ้าเป็นกิจกรรม ก็เยอะก็ ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยมันจะมีกระบวนการ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ให้ต้องเตรียมตั้งแต่ต้นเทอมหรือว่าก่อนร่วมกิจกรรมหนึ่งนะให้เคารพความแตกต่าง กันให้เคารพในถ้าพูดศัพท์สวยๆหน่อยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คืออย่าเหยียดหยามกันให้เคารพกันเคารพสิทธิเคารพความเป็นคนไม่ศัพท์เดี๋ยวนี้เขาชอบใช้ไม่บูลลี่กันอะไรแบบนี้
อ่าไม่บูลลี่
หรือว่า ประมาณนั้นก็คือเคารพ ในความที่เขาเป็นนักศึกษา
ค่ะ
คำว่าเคารพหมายถึงว่าเราไม่พยายามดุด่าคุยกันดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ ประมาณนี้ฮะคือนี่ในส่วนที่กิจกรรมซึ่งเฉพาะชื่อมันก็มีชื่อเฉพาะเช่น
มีชื่อเฉพาะให้น่าสนใจประมาณนี้ไหมคะอาจารย์หรือว่ายังไงเอ่ย
จริงหลายกิจกรรมที่ให้บ่งบอกถึงว่าคนเราแตกต่างกัน คนเราแตกต่างกันชอบต่างกันมี
ค่ะ
ศักยภาพแตกต่างกันมีทักษะกันนะบางคน
แตกต่างกันค่ะ
ที่จริงมีหลายกิจกรรมเอายกตัวอย่างสักกิจกรรมก็แล้วกัน
ยกตัวอย่างก็ได้ค่ะอาจารย์
เขาเรียกว่าสี่ทิศอาจจะเป็นผู้นำสี่ทิศหรือว่าสี่ทิศก็ได้หรือว่า
อ่า
ครูอาจารย์ไปตั้งชื่อใหม่เป็น ครูสี่ทิศนักเรียนสี่แบบ ก็จะเรียก นักศึกษาออกมาเลยมายืนต่อนั่งต่อหน้าแล้วก็ทายนิสัยเลย
ค่ะ
เพราะคนเราแตกต่างกันก็จะถ้าดูบุคลิกลักษณะของพวกเราเนี่ยถ้าจัดกิจกรรมแบบเวิร์กช็อปก็จะทายได้ นะพอถามคำถามสองสามคำถามรู้ได้เลยคนนี้เป็นยังไง นะ ก็จะบอกเดี๋ยวถ้าสรุปง่ายๆสั้นๆเนาะก็คือ
ค่ะ
โดยทั่วไปคนเรานี่มีสี่แบบนักศึกษาก็มีประมาณ4นะหนูก็อยู่ในหนึ่งในนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าหนึ่งก็คืออาจจะคนที่ ไม่ค่อยมั่นใจ นะครับไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่เป็นคนที่จิตใจดี
ค่ะ
นะถ้าเพื่อนบอกนางเอกนางเอกคือปฏิเสธไม่เป็น มีบางคนเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
คนเหล่านี้จะชอบครูที่ใจดีมีเมตตา ถ้าครูไปทุบโต๊ะปั๊บหรือว่าไปตะโกนเสียงดังหรือว่าด่ากันซะก่อนวันนี้ใจหายไปแล้ว <laughs> นี่ประเภทแรกนะเขาเป็นคนที่ปฏิเสธไม่ค่อยเป็นใครขอช่วยอะไรไปแต่ถามว่าใคร
ค่ะ
กินอะไรดีอะไรก็ได้ประเภทอะไรก็ได้จะอยู่ในใจเขาเขาไม่ชอบความขัดแย้งประนีประนอมมาก ไปไหนดีไปไหนก็ได้เวลาไปซื้อของนะเขาเนี่ยจะ ลังเลนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนบอกเนี่ยเหมาะกับเธอเสื้อตัวนี้เธอใส่ได้สวยซื้อ
โอเค
ไม่รู้หนูอยู่ประเภทไหนนะประเภทที่สอง
ค่ะ
ประเภทที่สอง ตรงข้ามเลยพวกร้อนเป็นไฟพวกนี้จะกล้าตัดสินใจ แต่มุ่งมั่นในการทำงานแต่ใจร้อน
ค่ะ
คำพูดของเขาที่ออกไปในทำร้ายจิตใจเพื่อนโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ห้าวๆนิดนึงแต่จิตใจก็จิตใจเป็นคนดีนะแต่คำพูดที่ออกไปนี่มันจริงจังจริงใจ แต่ว่ามันไม่ soft อ่ะพูดไม่ soft เพราะฉะนั้นคนนี้ก็คือรักพวกพ้องมากมันมีทั้งจุดดีและจุด
ค่ะ จุดอ่า
ที่ข้อควรปรับปรุงอ่ะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองชนิดสามเอาย่อๆสามพวกนี้จะเพื่อวางแผน วันนี้จะทำอะไรรู้แล้ว สัปดาห์หน้าจะทำอะไรรู้แล้ว
ค่ะ
คนเหล่านี้สังเกตง่ายเวลาไปซื้อของเนี่ยก็จะเข้าไปในห้างนี่ก็จะเปรียบเทียบราคาไม่ได้บอกว่าเอาที่ถูกนะ
ค่ะ
แต่จะเอาที่ความคุ้มค่าบางคนจิ้มเครื่องคิดเลขแล้วเปรียบเทียบอย่างน้อย 2-3 ล้านมี ปัดกวาดบ้านนี่อีกสายหนึ่งนะสายสุดท้าย
ค่ะ
ก็คือพวกที่พวกนี้จะ ประเภทศิลปินนี่รอบิ้วอารมณ์นานกว่าจะทำงานส่งอาจารย์เนี่ยโอ้ รอนานไม่ทำคืนนั้นเวลาทำแล้วลุยเลยนะแต่เวลารอบิ้วอารมณ์นี่นาน
ค่ะ
งานส่งอาจจะทำคืนนี้ได้ทำรุ่งเช้าแล้วมาส่งอาจารย์แต่ความคิดสร้างสรรค์ก็เยอะมาก
ค่ะ อืม
แต่นั้นเนี่ยรายละเอียดบางทีปลีกย่อยไม่ค่อยมีพวกนี้บวกด้วยอารมณ์แปรปรวนบ้างแต่ความคิดสร้างสรรค์การแก้ปัญหาเนี่ยได้เลยส่งไมโครโฟนได้เด็กจะพูดได้ทันที
อืมค่ะ อัน
พวกนี้ลกๆนิดนึง
ค่ะอันนี้ก็เป็นประเภทของนักศึกษานะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ใช้เช่นนี้กิจกรรมสี่ทิศจะมีกิจกรรมอื่นเช่นฟังอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นแนวของ contemplative
โอเคค่ะอาจารย์อันนี้ก็เป็น
education
กิจกรรมคร่าวๆนะคะซึ่ง
ให้รู้จักกันให้รู้จักกัน
มีกิจกรรมเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ค่ะก็กลับเข้าสู่รายการ CA New Update นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ Narong Kanchana นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันต่อนะคะอาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมที่อาจารย์ได้สอนนักศึกษาไปต่อไปขอถามอาจารย์อีกนิดนึงค่ะว่าบรรยากาศในห้องเรียนที่ดีเนี่ยมันควรเป็นแบบไหนคะอาจารย์
ครับ ครับก็เมื่อกี้ก็อาจจะเกริ่นไปบ้างแล้วบรรยากาศที่ดีคือ ความสุขอะทุกคนต้องการความบรรยากาศที่เป็นความสุขถึงแม้แต่เป็นการเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้อย่างมีความสุขเหมือนที่หนูทำอยู่นิเทศศาสตร์ก็เหมือนกันท่านว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่มีอะไรกดดันคนเราเนี่ยอิสระกับความสุขนี่อย่างเดียวกัน นะหมายถึงคนที่มีอิสระคนไหนที่ถูกอะไร บีบเค้นหรือว่าถูกกดดันนี่ไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นบรรยากาศคืออย่าพยายามไปกดดันใครแม้แต่นักศึกษาก็ตาม
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
จูงใจหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจอีกเรื่องหนึ่งเนาะคือไม่ใช่ปล่อยจนเขาไม่รู้สึกจะทำอะไรแต่ต้อง สร้างแรงบันดาลใจให้เขาหรือว่ากระตุ้นให้เขาทำงานให้ได้รับมอบหมายบางคนก็ชอบอะไรที่ท้าทายก็สร้างงานที่ท้าทาย
ค่ะ
อะไรที่ชอบสีสันก็ให้งานที่สีสันนั้นถ้าเราเข้าใจผู้เรียนเนี่ยเราต้องจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเพราะฉะนั้นบรรยากาศนี้ก็คือ
ค่ะ
นักศึกษาต้องรู้สึกมีความสุขกับกิจกรรมการเรียนรู้ไม่ใช่ไม่เรียนรู้นะ กิจกรรมอย่างเดียวสนุกสนานอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องมีทั้ง
เกิดการเรียนรู้ใช่ไหมคะ
เกิดการเรียนรู้เป็นประเด็นสำคัญคำว่าเกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความสุขสิ่งที่ท้าทายเขาเนี่ยไม่อาจจะไม่ใช่เพลงใช่เกมแต่เป็นสิ่งที่ท้าทายเขาอะให้เขาทำได้และมีความสุขมันเกิดปิติมันเกิดความรู้สึกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บรรยากาศต้องมีความสุข
มีความสุขค่ะ
ไม่ จริงๆมันต้องไม่ตะคอกดุด่าว่ากล่าวไม่ควรมีเสียงดุด่าว่ากล่าวและกดดันแล้วก็ขู่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องขู่นี่น่ากลัวขู่ด้วยเกรดก็ตามด้วยคะแนนก็ตามเนี่ยพวกเราจะเจอครูก็เคยทำ
ค่ะ
นะก็ผิดพลาดมานะมันเป็นแบบนั้น
อืมอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ดีในห้องเรียนของในส่วนตัวของอาจารย์เอง
ใช่ ต้องเรียนรู้อย่างมีความสุข
เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะจะทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดกระบวนการเกิดเขาเรียกเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้เต็มที่นะคะต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะอันนี้ในมุมมองของอาจารย์นะคะ
ครับ ใช่ อืม
คือหนูได้เห็นอาจารย์ทั้งที่อาจารย์เคยเล่านะคะว่าแบบเป็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ อ่า ครับ
ในมุมมองของอาจารย์นะคะว่า อาจารย์ที่ดีในมุมมองของอาจารย์เนี่ย ควรเป็นอย่างไรค่ะ
แค่มุมมองนะอย่าบอกว่าทำไม่ดีนะก็ไม่ perfect นะครับก็มีจุดบกพร่องเหมือนกันแต่ตามมุมมองอ่ะหนึ่ง
มุมมองค่ะอันนี้ แต่อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ ค่ะ
คือคนเราถ้าเป็นความเป็นมีความเป็นครูเยอะเป็นอาจารย์ที่ดีความเป็นครูเนี่ย มันเกิดจากการเอาใจใส่
ค่ะ
เรื่องเทคนิควิธีการยังอันดับรองนะหมายถึงว่าเทคนิควิธีการสอนอย่างอื่นเป็นอันดับรองแต่จริงๆความเป็นครูคือใจครูจริงๆต้องการพัฒนา ให้นักเรียนน่ะ มีความรู้ด้วยจิตใจที่เมตตาและก็ให้สามารถทำอะไรได้คอย พร่ำสอนอาจจะพร่ำบ่นนั้นอาจจะเมื่อก่อนแต่อันนี้พร่ำสอนแล้วก็
ค่ะ
คุยกันดีๆนะเนี่ยคืออาจารย์ที่ดีคือถ้าใส่ใจไม่มีอะไรดีเท่ากับการใส่ใจต่อนักศึกษาแต่ละคน
ค่ะ
ให้เขารู้ทราบเขาว่าเขา ทำงานอะไรเขามีงานหนักอย่างไรเขาเรียนหลายวิชาเป็นอย่างไร นะครับแล้วเขาชอบอะไรถ้าได้ถึงนั้นเนี่ยเขาชอบอะไรก็เหมือน เรารู้กันนะรักกันนะพูดง่ายๆอาจารย์ที่รักศิษย์นี่คืออาจารย์ที่ดีที่รักศิษย์โดยยิ่งโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอยากจะพัฒนามนุษย์อยากพัฒนาคนอยากพัฒนานักศึกษาให้ก้าวหน้าไปอาชีพและประสบผลความสำเร็จแล้วเห็นมีความสุขจากที่นักศึกษาได้สำเร็จ
ค่ะ
นั่นคือครูที่ดีส่วน
ค่ะ ครูที่ดี
เทคนิควิธีการเนี่ยคือถ้าเรา มีความรู้ในเนื้อหาด้วยมีความเชี่ยวชาญในเนื้อหาที่จะถ่ายทอดด้วยเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญรวมทั้งเทคนิควิธีการถ่ายทอดเนี่ยที่ทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเรียนแล้วไม่เบื่อเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญถ้ามีประมาณ 2-3 อย่างนี้ก็ถือว่า
โอเคแล้วใช่ไหมคะ
เยี่ยมยอดแล้วไม่ต้องมากมายหลายประการนะครับ
อ่ โอเคค่ะอาจารย์ทีนี้ค่ะอันนี้ข้อนี้อาจจะตอบยากนิดนึงนะคะ
อืม
ในส่วนของเวลาเราสอนไปเนี่ยเวลาที่อาจารย์แบบได้สอนนักศึกษาไปเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละค่ะที่มีนักศึกษาที่แบบไม่เชื่อฟัง
ครับ
ทีนี้อาจารย์มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะกับนักศึกษาที่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ใช่ ไม่เชื่อฟังหมายถึงในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน
ในห้องเรียนค่ะ
ในห้องเรียนนะ ที่จริง อาจารย์หรือคุณครูเองต้องมองตัวเองก่อน
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เชื่อฟังคำว่าไม่เชื่อฟังนั้นอาจารย์พูดแล้วไม่เชื่อฟังหรือว่าอาจารย์มอบหมายงานแล้วไม่เชื่อฟังหรือสอนอันนี้ก็ต้องคือครู อาจารย์เองต้องสอนให้ถูกโฉลกกับที่นักศึกษาเหมือนกันซึ่งคนนั่งอยู่หลายมีความหลากหลายมากเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาสอนนี่ก็ต้องกิจกรรมต้องหลากหลายกิจกรรมหลากหลายเนี่ยมันต้องไปถูกโฉลกกับเด็กบางคนเขาไม่ชอบกิจกรรมนี้แต่เขาชอบกิจกรรมนี้ได้เพราะฉะนั้นดึงยังไงให้ทุกสายตานี่
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็เหมือนนักแสดง
อืม
นะแต่นักแสดงที่มีเจตนาที่ให้เกิดความรู้และก็ทักษะ
ค่ะ
แต่ครูต้องถ้าเป็นนักแสดงได้นี่จะเกิดสีสันพวกเราชอบสีสันดังนั้นนะ อะไรที่เว่อร์เวอร์อลังการนี่ชอบนักหนาสื่ออะไรก็ตามอะไรที่ธรรมดาเราก็เบื่อ
เบื่อ
นั่นนะเพราะเราก็ชอบสีสันเพราะต้องจัดกิจกรรมให้มีสีสันก่อนให้ได้ความรู้ให้มีสีสันให้มีใจเมตตาแล้วก็จริงจังมุ่งมั่นกับงานที่สอนซึ่งสิ่งเหล่านี้โอกาสที่นักศึกษาจะไม่สนใจหรือว่าไม่รับรู้ไม่ตอบสนองหรือว่า
อ่า ค่ะ
ไม่เชื่อฟังนี่
ค่ะ
น้อยลงไปเยอะ แต่จะมีบ้างแหละ
มี
มีในพฤติกรรมที่ด้วยพฤติกรรมดั้งเดิมของเขาเนื่องจากเขาได้เรียนรู้มาระดับหนึ่งนะเรียนรู้หมายถึงเขาไม่รู้ว่าบางครั้งไม่รู้อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม นะถ้าพูดแรงๆไม่รู้ไหนดีไหนชั่วนะ
ค่ะ
แต่คือเหมาะสมไม่เหมาะสมนี่มีบ้างแต่ถึงอันแรกต้องไม้นวมก่อน ถ้าไม้นวมใช้ไม่ได้ผลแล้วไม้แข็งต้องมานะ เหมือนที่คนสี่ประเภทเมื่อกี้บางคนชอบแตกต่างกันเพราะฉะนั้นไม้นวมไม่มาก่อนก็คือเตือนดีๆก่อนแต่สร้างให้เขามีความรับผิดชอบนะจริงมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างถ้าการจัดการชั้นเรียนเนี่ยก็คือ1สัมพันธภาพ2บรรยากาศที่โอเคถ้าบรรยากาศมันดีโอกาสที่เขาไปร้ายเขาคนเดียวอยากร้ายเหรอทั้งที่เพื่อนห้องมันสงบห้องกำลังสนุกเขาอยากจะเกเรเหรอมันเพื่อนก็ไม่ชอบเขาแน่นอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามอีกประเด็นหนึ่งเรื่องเงื่อนไขข้อตกลงถ้าได้พูดคุยกันเจรจากันก่อนว่าชอบครูแบบไหนชอบบรรยากาศแบบไหนเรามาตกลงกันนะ
ค่ะ
มาคาดหวังกันแล้วอาจารย์ก็ชอบนักศึกษาแบบไหนเพราะฉะนั้นเงื่อนไขกฎระเบียบก็สำคัญนะแต่ด้วยความเมตตาคุยกันก่อนเพราะฉะนั้นโอกาสที่ นักศึกษาไม่เชื่อฟังนี่ลดน้อยลงแต่ถ้าหลุดออกมาก็เตือนด้วยดีๆก่อนแต่ถ้าไม่ได้ผลแล้วก็ต้อง
จะลดน้อยลง
ใช้เงื่อนไขของระเบียบหรือว่าคะแนนแต่ขอให้เป็นประเด็นสุดท้าย นะเพราะว่าอาจจะมีหลุดไปบ้าง
ค่ะ
มีแนวนี้หลุดไปบ้างก็ต้องใช้เรื่องเงื่อนไขคะแนนนะบนพื้นฐานที่ชี้แจงให้เขาทราบเรื่องคะแนนว่าเนื่องจากไม่สนใจเรียนก็ต้องมีพฤติกรรมแบบนี้เราก็ควรจะเรื่องคะแนนครูใจจริงก็ไม่อยากจะคิดเรื่องคะแนนแต่เมื่อเกิดขึ้นเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็ต้องเรื่องคะแนนงานคะแนนพฤติกรรมก็ต้องมี
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็สรุปเลยนะคะก็คือวิธีการสอนของอาจารย์เนี่ยก็คือจะใช้ ความเข้าใจความเมตตากับนักศึกษาก่อนนะคะแต่ว่าถ้าแบบว่านักศึกษาเนี่ยหลุดแล้วจริงๆเนี่ยก็ นำเรื่องคะแนนเนี่ยแหละค่ะมาพูดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับก็จริงๆก็ต้องเอาใจใส่มาพูดคุยกันอาจจะไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวในห้องแต่สามารถมาคุยนอกห้องก็หลังจากหลังใหม่หลังจากการเรียนการสอนนั้นก็มาคุยจริงๆลึกๆเขาต้องมีอะไรสักอย่างคนที่แสดงพฤติกรรมเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าเป็นภูเขาน้ำแข็งเราเห็นแต่เฉพาะพฤติกรรมข้างนอกแต่สิ่งที่เขาอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เขาอยู่ในใจพูดง่ายเราไม่เห็นแต่ถ้าได้พูดคุยเขาเข้าใจเขาพฤติกรรมครั้งต่อไปไม่น่าจะเป็นปัญหา
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้ก็เวลาเหลืออันน้อยนิดแล้วนะคะก็ขอสรุปจากที่อาจารย์พูดเลยนะคะว่าการเรียนการสอนเนี่ยเราต้องเข้าใจเด็กแล้วก็
อืม
เราต้องเข้าใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวนักศึกษานะคะจึงจะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็ไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ซ้ำจำเจนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของอาจารย์
อืม ใช่
Narong Kanchana นะคะที่มาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะเจอกันได้คราวหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันคโนไทยชัยยาวและท่านอาจารย์ Narong Kanchana ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ